ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธงสองราศี ช่วงนี้เทวดาให้โชค หมอลักษณ์ชี้ สองราศี ช่วงนี้เทวดาให้โชค นักพยากรณ์ชื่อดัง หมอลักษณ์ราชสีห์ ชี้ สองราศี ต่อไปนี้ในช่วงนี้เทวดาให้โชค จะเป็นราศีใด ใช่ราศีคุณหรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะสองราศีเทวดาให้โชค หนึ่ง ชาวราศีกุม และ สอง ชาวราศีสิงห์ ไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะเทวดาให้โชค เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณของใครของมัน ช่วงนี้ลองตื่นแต่เช้าไปตักบาตรและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง ดวงวิญญาณเร่ร่อน แล้วอธิษฐานขอพรว่า ถ้ามีตัวจริงของเขาเหล่านั้น โปรดรับรู้ และอนุโมทนาที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ ขอให้ช่วยอวยพร หรือดลบันดาลให้เกิดในสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เกิดความโชคดี ลองทำดูเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำบุญไหว้พระ ก็ควรกรวดน้ำ อุทิศบุญให้เทพเทวดา ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน ดาวเกตจะโคจรทับราศีกุม และเล็งราศีสิงห์ ทำให้มีสิทธิ์ที่จะเห็นผี หรือประสบพบเจอเรื่องแปลกๆ ก็จะเป็นช่วงนี้เวลานี้แหละ ก็ขอให้คุณโชคดี ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ หมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์ แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้เทวดาให้โชค ได้แก่ ชาวราศีกุมและราศีสิงห์ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ